สบายดี ดึกแล้วก็ยังบ่นอน เดี๋ยวมื้อนี้มีเรื่องสิมาเว้าให้ฟัง ก็ไห้ตาตูบเหือใจออก นี่คือว่าเรื่องนะเกิดอยู่ด่านเนาะมื้อนี้แล้วก็บ่ได้ด่าพาดพิงถึงไผด่าบักห่าปอบตัวเดียวเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งก่อน ให้เบิ่งบิล อ่า บิลสองพันหกร้อยสามสิบสี่บาทเนาะ ก็คือว่า อ่า มื้อนี้ด้วยว่าที่ว่าตัวเองเฮ็ดเวียกหนักก็คือไผๆก็รู้ว่าเป็นช่างเสริมสวยต้องยืนหลาย สักคิ้ว แล้วก็บวกกับว่าตัวเองตอนที่ อ่า ลูกได้สี่เดือน ก็ย้อนความว่าต้องหาเงินเลี้ยงลูกบ่ก็ออกมาเฮ็ดร้านเสริมสวย ออกมาเฮ็ดร้านเสริมสวยก็เฮ็ดเวียกหนัก แล้วก็เฮ็ดให้มันแบบเอ็นมันทับเส้นก็เจ็บ เจ็บหน่วงแอวหน่วงเส้นหน่วงเจ็บทรมานนอนบ่ค่อยได้ก็เลยข้ามไปไทย ก็เอากระเป๋าไปใบหนึ่งเนาะ แล้วก็เอาเครื่องไปสามสี่ตัว คือแบบบางทีก็สิได้ค้างไปหาหมอ ไปหาหมอเพราะว่าจะไปหมอพื้นเมือง ไปนวดคลายเส้นเอ็นที่ว่า แล้วก็ไปเบิ่งว่าเป็นหยังคือมักเจ็บท้องน้อยแล้วก็ว่ายืนดนแล้วก็มดลูกมันหย่อนเนาะ จากนั้นกลับมาก็เลยไปแวะซื้อเครื่องด้วยความว่าตัวเองเฮาคนเฮาเนาะไปไทยเนาะก็ต้องอยากซื้อเครื่องกลับมาแด่ก็เลยไปซื้อเครื่องที่ว่าจะมาใช้อยู่ร้านก็มีพวกโลชั่นแด่มีพวกครีมอ่ะเขาเอิ้นว่าครีมนวดผม พอมาฮอดอ่าด่านเนาะภาษีก็เอาเครื่องลงยึด ยึดก็บ่ว่าเนาะแล้วก็ก็ได้เอาบิลถามว่าบิลเครื่องก็ขอไกล่เกลี่ยอีกก็ขอไกล่เกลี่ยเพราะว่าญ้อนไปกลับไวเพราะว่าก็ไปนำรถเมล์นำรถเมล์แล้วก็ก็เลยเออบัดนั้นเพิ่นก็บอกให้เขียนเขียนบิลที่ว่าสินค้าก็เอาบิลออกมาให้เบิ่งก็เขียนตามนี้เนาะวันที่ก็ถูกต้องมื้อนี้ก็มื้อนี้ก็วันที่สิบสามเดือนเจ็ดสองห้าห้าแปดเนาะก็เบิ่งช่วยกันบ่ว่าสิเห็นบ่แต่ว่ามันมันถูกต้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งแล้วกัน แล้วก็บิลเครื่องก็ถูกต้องแล้วก็บังเอิญมีครีมมาร์กผมเนาะ Shea Butter ตัวนี้เนาะเดี๋ยวบ่เอากะให้เบิ่งแล้วกัน มีอยู่ประมาณสิบกระปุกด้วยความว่าเราไปเนาะก็ต้องอยากซื้อเครื่องด้วยความประหยัดคนที่เขาเจ้ามีเงินเขาเจ้าก็บ่รู้ดอกว่าเรามันคนทุกข์คนยากเนาะก็หาเช้ากินค่ำหาเงินคนเดียวเลี้ยงลูกปัวพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงน้องก็ลำบากก็เมื่อยก็เอาเครื่องมาก็บอกเพิ่นถามว่าราคาเท่าใดก็บอกว่าบ่จื่อว่าได้ประมาณห้าสิบถึงร้อยบาท มันก็บอกว่าด้วยความอวดโง่ของมันนะมันก็บอกว่าส่งถามกับเจ้าแล้ว อันนี้นะ สร้างเสริมสวยกับเจ้าว่าประมาณสี่ห้าร้อยบาท กูอยากบอกมึงเนาะว่า อีใดที่บอกมึง ห้านเสริมสวยใดที่นะที่ใส่ครีมหมักผมราคาสี่ห้าร้อยบาทให้ลูกค้าละสระหัวหัวหนึ่งสิบพันสิบห้าพันกีบนะ มันก็ชี้ชื้นแบบปอควายมึงอย่าสอวดสลาด มึงอยากว่าอยากคาย แล้วบินนะมึงบอกให้กูเอามาให้มึงเบิ่งกูเอามึงเบิ่ง มึงก็เสือกบ่ยอมบอกว่าเครื่องกูต้องมูลค่าหลายกว่านี้กูถามแด ถ้ากูไปไทยแล้วกูบ่ซื้อเครื่องมา คนนะจ้างรถเสียเงินไปมาไปแล้วนะไปเขาก็ต้องอยากนี่นี่ได้มากลับมาเด้ ข้าบ่ซื้ออย่างกลับมาเลยเห็นนะ แล้วกูสิไปหาสแต็กอย่างกูไปขี่กูไปเงี้ยกูสิกลับมาวะแล้วที่กูให้กูเสียใจเห็นนะกูอายคนบอกกูอาย แต่เป็นอย่างกูให้ เพราะว่ากูเหลือใจว่ามึงดีๆเสียเงินกูก็ยอมเสียแต่มึงก็บ่ให้กูเอาเครื่องมา จนเมื่อย กูให้ย้อนหยังรถเมล์หนีป้ากูกูไปรถมาเพราะว่า ความที่ว่ากูทุกข์กูไม่รวยกูหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เออแล้วพ่อกูเจ็บขากูต้องให้พ่อกูแบกสังขารขี่รถไปหนองพญาไปหับกูอยู่ด่านแม่นบ่คนอื่นกูบ่อยากเว้ากูสั่งหนังหน้ามึงเงินคนเดียว เสียดายที่กูบ่ฮู้ชื่อมึงคันกูฮู้ชื่อมึงกูก็สิเอามาลงให้คนอยู่ในเฟซฮู้ แค่ กูบ่อยากสิเว้าดอก แต่คนคือกูกะ เฮ็ดให้มึงหั้นนะ บ่ได้อยู่จุดที่มึงอยู่ได้คือกันมึงจื่อคำกูไว้ ว่า เวรกรรมอะนะมันมีจริงสภาพกูตอนนั้นนะ กูต้อง กูก็ตกใจกูก็ให้แล้วก็มีคนย่างมาเนมด่ากูแบบพวกผู้หญิงใส่ชุดตำรวจแล้วก็สมน้ำหน้ากูแล้วก็ พ่อกูก็ขากระแตกกระแตกเจ็บขาลากขา มาตั้งแต่หนองพญาดงโดกอยากเยอะกๆมายืนท่าเคลียร์กับสู แล้วก็ ลูกอีกให้ มึงคิดเบิ่งพเพียงแต่เครื่องนะ สองพันปลายบาทกูอยากรู้ว่า มันขนาดนั้นเลยหวะกูขนเครื่องผิดกฎหมายมาหวะ แล้วก็ มันก็เครื่องใช้ในห้างเสริมสวยกูธรรมดา และอย่างหนึ่งคนที่ว่าเขาจะขนเครื่องมาเป็นคันรถคันรถรถวีโก้รถนี่เต็มก็ แบบมึงบ่จับผัวมึงรู้จักเขาหรือว่าหรือว่าได้เงินกินสินบนนำเขาหรือว่ามึงต้องกูต้องเป็นพี่น้อง กับสู่บ่ต้องมีเส้นสาย จึงสิเอาเครื่องมาได้แบบนั้น ก็บ่ได้ว่าหยังดอกถ้าจะเฮ็ดเวียกตามหน้าที่เจ้าของเออแต่ก็ การเสียภาษีอิหยัง มันก็มีการลดหย่อนกันได้ แล้วก็มูลค่าเครื่องสองพันปลายบาท ก็เขาเจ้าก็กูก็บอกว่าราคาส่ำนี้ เครื่องมาใส่อยู่ร้านก็บ่ได้ว่าสิหลายแท้หลายว่าก็เอาก็ยอมรับอยู่ว่าเอาเอาใส่ในหีบมาเพราะว่าเพราะว่าใส่เครื่องนุ่งไปก็คิดว่าสิได้นอนบัดพอกลับมาก็เออก็ขี้คร้านหิ้วเนาะไปคนเดียวมันก็หนัก ก็ใส่ในหีบลากมา เออ แล้วก็คืออิหยัง คือร้านเสริมสวยต้องใช้ครีมนวดผม ราคาสี่ห้าร้อยบาทวะแม่มึงบอกวะกำไรกูสิเอาไปไว้ไสกูถามแด่แล้วคนที่ควรจับ เออ มึงบ่จับคนที่บางครั้งมันก็บ่ยุติธรรมบ่แม่นว่าอยากเว้าเนาะ คือบางคนเขาเจ้าไปไทยซี้นะ ไปหมดบ้านหมดเรือนโดนๆก็ซื้อหม้องข้าวมาหน่อยหนึ่งซี้ก็ก็ไหม ก็บ่เข้าใจคือกันว่าไปกลับมามันแบบบ่ให้ซื้อหยังมาแล้วเขาสิไปหาสแต็กอิหยังหั้นนะ คันก็บ่ได้ซื้อแบบบัดที่ขนจนพู้นท่วมหลังคารถบัดที่บ่อยากเอาก็บ่อยากเอา โอเค ยกมือใส่นายก็กายมาซี้ว่ะ คิดสภาพลองเห็นอกเห็นใจคนอื่นเบิ่งแหน่เนาะก็ยอมคันว่าสิปรับไหมเงินก็ยอมให้ปรับตามที่ว่าบิลให้เบิ่งแต่ก็ยังบอกว่าเครื่องมูลค่ามันบ่แม่นส่ำนี้ดอก ครีมถูกถูกราคาถูกถูกที่เอามาใช้อยู่ร้านบางตัวก็ถูกถูกเพิ่นก็ยังบอกว่าบ่แม่นก็คือจั่งใดบิลซื้อเครื่องก็คือปลอมได้บ่โอ้สิมาเก่งแท้เนาะมาปลอมบิลไปไทย เพื่อสิมาหนีภาษีส่ำนี้นี่หวะหือฝากถึงมึงเนาะ ว่าเวรกรรมน่ะมันมีจริงก็บ่รู้ว่าลูกมึงหั้นนะสิกตัญญูรู้คุณคือกูบ่ที่ว่า เออ หาเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ผัวผัวพ่อเลี้ยงลูกอิหยังเวียกทุกมื้อนี้ก็เมื่อย กูจนสิเป็นรอยเพราะกูก็ไปมื้อนี้ก็ไปบีบเส้นเนาะไปให้หมอแปลงเส้นให้ เพราะว่ายืนหลาย เออ กูก็ยังบ่อยากเป็นรอยเพราะว่ากูยังต้องหาเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูก แล้วคำเว้าที่มึงเฮ็ดกะกระทำที่มึงเฮ็ดกับกูหั้นนะคือกับกูนี่นะบ่แม่นคนนะกูกูก็บ่รู้ว่ามึงหั้นสิอยู่ตำแหน่งมึงได้อีกจักปี แต่มื้อหนึ่งหั้นนะมึงก็สิมีลูกมีหลานก็ขอให้สิ่งนั้นน่ะนะถูกกับลูกกับหลานมึง แล้วก็มึงก็สิรู้สึกดอกว่าเป็นจั่งใดที่เว้ามาก็คือบ่ได้เว้าว่าเออเฮ็ดเวียกตามกฎระเบียบแล้วกูนั้นก็คือไหมกูก็ยอมให้ไหมแต่เป็นหยังบิลใบนี้กูให้มึงเบิ่งคนที่เขาจะมากวดเซ็กซี่ห้าคนมากวดเขาก็ยืนยันว่าเครื่องมันตรงกับบิลแต่เป็นหยังมึงบอกว่ามันบ่แม่นมูลค่าเครื่องกูต้องหลายกว่านี้ซั่นวะแล้วมึงบ้าวะอันที่มึงบอกว่าครีมที่กูเอามาครีมหมักผมสิบปุกนี่นะมันต้องราคาสี่ห้าร้อยบาท กูบ่บ้าซื้อสี่ห้าร้อยบาทมึงหมักผมคนเถาะหัวหนึ่งกูได้ได้สิบห้าพันกีบสิบพันกีบมึงฟังไว้ กูบ่ได้สบายที่มานั่งเซ็นแล้วก็ได้เงินเวียกกูยืนเบิดมื้อเข้าใจบ่ ขอให้กรรมเวรนะตามให้มึงให้ไปฮอดทันๆไวๆ สภาพตอนนั้นนะ มึงถามว่ากูอายบ่ที่กูต้องไปนั่งเถียงกับมึง ไห้อีกนะ กูก็อาย ถามว่าเจ็บใจบ่ กูเจ็บใจที่พ่อกูนะต้องแบกขานะ ตั้งแต่อีหลงโดกหนองพญา ขี่รถเพื่อไปฮับกูเวลาแปดเก้าโมงดึก ทางมาก็เปลี่ยว คันคนลัดปุ้น พ่อแม่กูเด้ ลูกกูอีก คันกูสิเว้าคำหนึ่งกับมึงว่ามึงหั้นนะมันบ่แม่นคน คันสิเทียบหั้นนะ มึงสิมาเบ่งบารมีอำนาจเสื้อเครื่องแบบที่มึงใส่อยู่หั้นนะ กูสิบอก จิตใจมึงนะมันแค่หมา แค่สัตว์เดรัจฉานตัวหนึ่ง ที่มึงได้รังแกคนที่อ่อนแอกว่ามึงได้หั้นนะ กูสิบอกให้ อีกอย่างหนึ่ง คนที่มึงควรจะจับ มึงบ่จับ คนที่มึงจะกวด แม่ค้าขนเครื่องมาเต็มรถ มึงบ่กวด แต่เครื่องกู กูยื่นบิลให้มึงเบิ่ง ย้อนทำอิดกูถามว่า เออ อ้าย น้องเอาส่ำนี้ก็เคลียร์ให้น้องแหน่ติ ย้อนว่ากูฮู้ว่ามูลค่าเครื่องกูมันสองพันปลายบาท สิบอกมึงให้ เครื่องกูบ่ได้หลาย มีแต่เครื่องใช้ในร้านเสริมสวย แล้วก็กูก็ฟ้าว เพราะกูจ้างรถเมล์ไป เออ มึงเก็ตบ่ กูต้องกลับให้มันทันเวลา กูบ่อยากให้พ่อกูไปฮับกูไกล แต่มึงก็เฮ็ดให้เรื่องวุ่นวายดังสนั่นหวั่นไหวทั่วด่าน กูอยากบอกว่ามึงหั้นนะ หน้ามึงหั้นนะ เทียบหยังบ่ได้กับส้นตีนของกูด้วยซ้ำ เพราะว่าจิตใจมึงมันสั้นต่ำ มึงอย่าสุมาอ้างมึงเฮ็ดด้วยหน้าที่ ขอให้กรรมนี้ตกสู่ลูกสู่หลานมึง ให้ลูกหลานมึงได้เจอคือที่กูเจอ บักส้นตีน